ถ้าคุณกำลังบริหารธุรกิจ หรือคิดจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างของตัวเอง เล่มนี้คือคู่มือที่คุณต้องมีไว้ใกล้ตัว The Pocket MBA หนังสือที่รวมแก่นของการเรียน MBA แบบย่อๆ แต่เอามาเล่าแบบเข้าใจง่ายใช้ได้จริง โดยเฉพาะสำหรับผู้หญิงที่ต้องการประสบความสำเร็จในโลกธุรกิจ ในเล่มนี้ คุณจะได้เรียนรู้ว่าจะจัดการตัวเองยังไงให้โฟกัส ไม่หลุดไม่เหนื่อยล้าไปกับเรื่องไม่จำเป็น จะบริหารทีมให้ดีแบบไม่ต้องดุ แต่ทีมอยากตามเพราะคุณคือผู้นำที่มีพลัง จะดึงดูดลูกค้าให้เขารู้สึกผูกพัน ไม่ใช่แค่ซื้อของแล้วหายไป และจะวางกลยุทธ์ธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน ไม่วิ่งตามกระแสแบบไร้ทิศทาง จากโมเดลการจัดการแบบ VACATS SWOT PESTEL จนถึงเทคนิคเขียน vision แผนธุรกิจ และสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดี ทุกอย่างถูกสรุปไว้ในเล่มเดียว ใช้ได้ทั้งเจ้าของร้านเล็กๆ ไปจนถึง CEO The Pocket MBA ไม่ใช่แค่หนังสือสำหรับผู้หญิง แต่เป็นคู่มือที่ทุกคนควรมี ถ้าอยากเติบโตในโลกธุรกิจแบบคิดเป็นระบบ เปิดอ่านวันนี้ แล้วเปลี่ยนความวุ่นวายในการทำงาน ให้กลายเป็นความมั่นใจ ที่พาธุรกิจคุณไปได้ไกลกว่าเดิม สั่งซื้อออนไลน์ง่ายๆ ได้ทุกช่องทางที่ Thinkbeyondbooks.